สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ เปรี้ยวปากมาแล้วค่ะ ตามนัดเวลาเดิมเพิ่มเติมคือจะพาไปเปิดวาร์ป3ร้านใหม่ย่านบางกะปิ เสิร์ฟความอร่อยข้าวหวานจัดเต็มแบบไม่ควรพลาดแม้แต่เมนูเดียว ตอนนี้จอยเต๋อรออยู่ที่ The Mall Lifestore บางกะปิแล้ว ตามไป enjoy พร้อมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเปรี้ยวปากมาแล้
เปรี้ยวปากมาแล้ว
ว
จะบอกว่าเปิดมาด้วยความสุขสนุกสนานและคึกคักมากนะคะ
ครับ
เพราะที่นี่คือ
อืม
The Mall Lifestore บางกะปิค่ะ ที่ที่ต้องบอกว่าสายกินสายช็อปสายแฟร์นะคะ
อืม ครับ
หรือว่าจะมาเดินเล่นชิวๆก็ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาเต็มไปด้วยแบบว่าโซนสปอร์ตโซนแฟชั่นของกินก็คือเยอะมากจริงๆอ่ะเป็นแลนด์มาร์คสุดปังเลยค่ะ
อืม โอ้โห เยอะมาก แล้วก็เดินทางสะดวกมากๆครับติดกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเลยแล้วก็แน่นอนมาย่านบางกะปินี้ครับมีอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมามัดรวมร้านใหม่ย่านบางกะปิกันเปิดร้านแรกเลยคุณจอย
ค่ะ
อยากสัมผัสกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเดี๋ยวไปกินราเมงในรูปแบบแบบสบายกระเป๋าด้วยคุณจะซื้ออะไรอีกไหมผมจะได้
แวะช้อปปิ้งระหว่างทางด้วย
โอ้ผมว่าแล้วไป go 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 ไป
ใจพาไปทุกตรอกซอกซอกซอย
โอ้โหนี่
มาถึงร้านราเมงเปิดใหม่นะคะ ที่ร้าน Gasomen ค่ะ ก็ต้องมาเช็คอินกับน้องชิบะนิดนึ
ครับ นี่น้องชิบะไม่ใช่แบบเป็นหมาน่ารักน่ารักธรรมดาแต่มีความแบบอวดกล้ามด้วย
ง คือเดี๋ยวจะบอกว่าถูกใจคนรักเส้นเหมือนเราสองคนมากเลยนะคะ
ครับ
เพราะที่นี่เขาเป็นเมนูเส้นที่แบบว่าน้ำซุปเขาเด็ดมากใช่ไหมคะ
ใช่เขาถึงบอกว่าน้ำซุปของที่นี่นะครับคือเชื้อเพลิงแห่งรสชาติ
โว้
น่าจะตรงตามชื่อ Gasomen เลย
ค่ะ
น้ำซุปทุกเบสของเขานะครับใช้เวลาเคี่ยวนานหลายชั่วโมงจนได้รสเข้มข้น
เรารู้สึกว่าเราต้องเติมเชื้อเพลิงเติมพลังแบบซูดให้สุดไปเลยค่ะ
เอาไหม เอาไหม
เอาสิคะ
เริ่มเลยไป
ไปค่ะ
ก่อนจะไปเข้าสู่เมนูอาหารนะครับต้องบอกว่าร้าน Gasomen ใจดีมากๆครับวันนี้มีแจก voucher มาให้กับคุณผู้ชมด้วยครับกติกาง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่เซลฟี่ตัวเองนะครับตอนที่ดูสดในช่วงรีวิวร้าน Gasomen ตอนนี้เลยนะครับและเข้าไปร่วมสนุกร่วมกิจกรรมในเพจเปรี้ยวปากครับ
ค่ะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ แท็กชวนเพื่อนค่ะ แล้วก็คอมเมนต์มานะคะว่าคุณอยากทานเมนูอะไรในร้าน Gasomen มากที่สุดค่ะ 5 รางวัลนะคะ
ครับ
มูลค่า voucher นะคะ 600 บาทค่ะ เรียกว่ามาอิ่มฟรีๆเลยนะคะดีลดีมากค่ะคุณ
โอ้โห
เมนูที่อยากทานมากเลยนะคะ
ครับ
ราเมงแห้งยูสุเย็น ซึ่งจะบอกว่าโชยุยูสุเนี่ยเขาส่งตรงมาจากเมืองมิยาซากิเลย
โอ้โห
อันนี้คือเส้นนะคะ ที่นี่เขาจะเลือกได้ค่ะ เป็นแบบว่าระดับความ นุ่มกลางเด้งแต่เราเลือกเด้งนะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นยูสุอันเนี้ยที่เขาต้องมาแบบจุ่มๆอย่างเงี้ยก็เลือกเป็นแบบเส้นเล็กแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ เขาบอกว่าถ้าทานแบบแล้วแบบรสชาติแบบดีที่สุดนะเขาจะแนะนำว่าถ้าเป็นแบบแห้งให้เป็นเส้นเล็ก
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นแบบน้ำเนี่ยเขาจะเป็นเส้นใหญ่
อ๋อคือทานแล้วแบบมันสดชื่นมากอะมันมีความแบบยูสุแบบเปรี้ยวหอมอะเออ
อืม ของผมจะเป็นราเมงแห้งหมึกดำเขาบอกว่าหมึกดำเนี่ยมันเป็นหมึกจากปลาหมึกแท้ๆเลยนะครับรสชาติมันจะมีความแบบเค็มมีความหวานมีความนัวให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นความเข้มข้นจากทะเลที่เคลือบไปบนเส้น
อืม โอ้
โอ้โหนี่
คุณแล้วที่ชอบอย่างหนึ่งคือรู้ว่า
อะไรฮะ
มีกากหมูอ่ะ
เฮ้ยกากหมูสามารถใส่ได้กับทุกเมนูเลยอุ้ยคุณหมึกดำมันเข้มข้นมากเลยอะ
เออ อุ้ยน่ากินอ่ะ แล้วคุณรู้ป่ะไอโชยุของแบบโชยุยูสุอะมาจากเมืองมิยาซากิเลยนะ เป็นไง
มันจะมีความหอมๆที่เป็นแบบหมึกดำอะหมึกดำที่จะมีความหอมเฉพาะตัวพอทานกับเส้นแล้วมันดีมากเส้นมันเด้งๆหนึบๆอุ้ยดีข้ามมันนี้เลยได้ไหมอะ
อุ้ยจริง ได้สิ
Shoyu Ramen ครับ นี่ลองทานก่อนนะ
แบบ feel original เนาะ
อืม คือน้ำซุปเข้มข้นมากครับเข้มข้นจากกระดูกหมูเลยแล้วมันอย่างที่บอกที่เขาบอกว่าที่เนี่ยน้ำซุปคือแบบเชื้อเพลิงแห่งแบบความอร่อยอ่ะใช่จริงๆทำไมฮะเกิดอะไรขึ้น
อืม ราเมงต้มยำกุ้งนะคะ คือต้มยำแซ่บมากแซ่บเลยแล้วเขาให้มาบีบมะนาวเพิ่มความแบบเปรี้ยวหอมมันดีมากคุณอันนี้คือใครอยากทานต้มยำกุ้งมาที่นี่คือใช่เลยแล้วเส้นมันนุ่มดีเนาะเขาเป็นเส้นใหญ่อ่ะ
อืม อืม ใช่ อืม
วิอร่อยอ่ะต้มยำดีอ่ะแล้วก็มาแบบว่าสาวแซ่บอย่างเรานะคะนอกจากต้มยำแล้วค่ะ Mala Tonkotsu Ramen อุยคุณแค่เห็นพริกก็คือแบบ
โอ้ตายแล้ว อืม อืมคุณ
อุ้ยคุณกินหม่าล่าขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย ดีนะ
อืมตัวน้ำซุปหม่าล่าคือเขาแซ่บมากเลยจะบอกว่าน้ำซุปอะเขาเคี่ยวนานแบบ12ชั่วโมงเลยค่ะแล้วเสิร์ฟมาพร้อมกับหมูชาชูแล้วก็ไข่ดองแบบดีมากอ่ะ
โอ้ คือใครชอบทานราเมงนะมาร้านนี้แบบอร่อยมากเลยทุกอันแต่ว่าข้าวเขาก็มีด้วยครับนี่ข้าวหน้าหมูชาชูสำหรับใครที่ชอบทานข้าวนะ
อืม อ่ะคุณ แล้วก็แบบมีของว่างด้วยนะคะเป็นแบบข้าวโพดนะคะแล้วก็เป็นแบบว่าคลุกกับซอส
อุ้ย
spicy cheese ก็อร่อย
อ่ะเจอร้านอร่อยๆแบบนี้ก็ฝากร้านดีกว่านะครับร้าน Gasomen นะครับอยู่ที่ชั้น 3 นะครับโซน Dining Garden นะครับศูนย์การค้า The Mall Lifestore Bangkapi ครับ
ใช่แล้วค่ะ
มาทานซดน้ำร้อนๆดีมาก
เนาะอร่อยมาก คุณลูกค้าเพิ่งทานราเมงมาอิ่มๆรับเครื่องดื่มหน่อยไหมคะ
สวัสดีครับคุณแม่ค้า
เฮ้ยมันมารยาทดีจังสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ ครับคือเป็นคนชอบเข้มๆนะแต่ว่าชอบแบบเหมือนความแบบเปรี้ยวๆของเลมอนด้วยแล้วมีความแบบหอมๆหวานๆของน้ำผึ้งด้วย
อ่า อ๋อ
ทำได้ไหมฮะ
ง่ายมากค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะต้องรับเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะคะ
ยังไงครับ โอ้
เพราะว่าจะได้มีความเปรี้ยวของเลมอนแล้วก็ความหวานของน้ำผึ้งเอ๊ะคุณลูกค้าหวานไหมนะคะ
หมายถึงว่าชีวิตส่วนตัวหวานหวาน
ค่ะค่ะหวานนะคะโอเคค่ะแล้วก็
หวานครับ
top ด้วยช็อตกาแฟนะคะ
ครับไหนดูสิ โอ้สวยเลยคุณ เฮ้ยคุณพอดีเป๊ะเลยอ่ะดูครับ โอ้โหสวยมาก
เป็นไงคะค่ะ
เอ้ย มีความเข้มแต่ว่าโหมันแบบมันมีกลิ่นหอมแบบมีความหวานของน้ำผึ้งแล้วก็มีความเปรี้ยวๆของเลมอนน่ะ
ค่ะคุณลูกค้าต้องดูแลสุขภาพนะคะเพราะคุณลูกค้าใกล้แต่งงานแล้วใช่ไหมคะคุณต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะด้วยเลมอนน้ำผึ้งขิงค่ะเพราะว่าสิ่งนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะระบบขับถ่ายค่ะมันจะดีท็อกตอนเช้า
ครับ อ่าครับ ยังไงฮะ ครับ อ่า อุ้ยเออนี่ดีดี
ระบบย่อยอาหารนะคะคุณลูกค้าก็จะดีด้วยค่ะอันนี้เพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ทานขิงไม่เก่งไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะว่า
โอ้ ครับ เออ
ขิงที่ดองอยู่ในน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะไม่ได้รสชาติแบบจัดจ้านนี่ตักให้ขิงเยอะเลยนะคะ
ครับ เฮ้ยได้อร่อยคุณแม่ค้าขายขนาดนี้ถ้าผมอยากได้อีกทำไงฮะ
ง่ายมากค่ะสั่งซื้อได้เลยนะคะที่ Line @HappyJoy เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูแล้วอยากจะมาทานนะคะมาได้เลยค่ะที่งานเปรี้ยวปากของเรานะคะกับงานเปรี้ย้วปากเฟสติวัล
ครับ อ๋อ ครับ ฮะ ครับ โอ
2025 by ธนาคารออมสินค่ะ
เอ๊ะก็คือคุณจะไปที่งานนี้ด้วยเป็นบูธเลย
แน่นอนเลยค่ะจะบอกว่าปีนี้นะคะเรามาในธีมค่ะเทศกาลร้านอร่อยมหาเฮงค่ะวันที่
อ่า อืม
11-14 กันยายนนี้นะคะที่ชั้น G The Mall Lifestore บางกะปิค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่างานนี้คือเป็นสวรรค์ของแบบคนชอบทานนะนักชิมต่างๆต้องไปเลยเพราะมี
จริง ค่ะ
ครบทุกหมวดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารทานเล่นอาหารทานจริงจังของหวานขนมเครื่องดื่มโอ้โหทุกอย่างแบบครบเลยโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดนะครับร้านดังๆเจ๋งๆจากต่างจังหวัดเนี่ยมาเพียบ
ค่ะ และที่เป็นไฮไลท์สุดๆเลยนะคะจะบอกว่าเรามีศิลปินดารามาทุกวันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนะคะจาก
ครับ
The Roller Coaster ค่ะน้องเนรานน้องเชลลี่แล้วก็น้องพันดาวนะคะหรือว่านักแสดงจากละครแสนรักที่กำลังเข้มข้นสุดๆตอนนี้เลยนะคะกองทัพพีคและพีพีค่ะ
ครับ อืม ครับ โอ้และใครที่ไปที่งานนะครับผมจะชวนไปนี่สงหลงเสงเหลงกับสมิธกันเอ๊
ไปแน่นอนค่ะ
และจะได้พบกับคู่จิ้นที่กำลังดังมากครับโบ๊ทโอ๊ต มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายบนเวทีเลย
และแน่นอนค่ะเจอกับเต๋อจอยออนพิธีกรเปรี้ยวปากแน่นอนค่ะ
แล้วเจอกันที่งานครับ
เย้
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
เคยไปกินที่ประเทศจีนครับ ก็เลยแบบว่าติดตามมา ชอบความที่มัทฉะเข้มข้นครับ แล้วก็มีความนัวของชีสด้วย
ตามโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะ ชอบแก้วค่ะ แก้วสวยน่ารักดีค่ะ
Premium Jasmine มัทฉะรสชาตินัวๆค่ะ อร่อยหอมหอมเหมือนดอกไม้
เห็น Molly Tea จากที่ตอนที่ไปเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้อะค่ะ เป็น milk tea jasmine นะคะ ก็คือเป็น signature ของร้านเลย
อุ้ยเต๋อนี่ไงถึงแล้ว Molly Tea เดี๋ยวเต๋อตาม
โอ้
ref เลยนะเนี่ยคือเราจะแบบว่าถือแก้วอย่างนี้ใช่ป่ะเต๋อถ่ายมุมสูงมาให้แก้วใหญ่ๆแบบ
อ่ะฮะ
Gen Z Gen Z
วันนี้คุณรับบท influ ท่านหนึ่งอีกแล้ว
อ่ะแน่นอนค่ะ
แต่แน่นอนครับมาร้านนี้ก็ต้องตามเทรนด์นิดนึงนะครับร้าน Molly Tea นะครับเป็นร้านชามะลิจากจีนเป็นเจ้าดังกำลังเป็นกระแสเลย
ค่ะคือร้านนี้นะคะส่งตรงมาจากเซินเจิ้นเลยคือเจ้าของเนี่ยคือเขาแบบว่า
อืม ครับ
ชื่นชอบนะคะได้แรงบันดาลใจมาจากดอกมะลิแล้วก็ดอกไม้สีขาวนะคะแล้วเขาก็เอาแบบว่าใบชาเนี่ยนะคะมาจากเทือกเขาสูงเลยมาผสมผสานเข้ากับแบบกลิ่นหอมของดอกไม
อืม นี่ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วตอนนี้
ประมาณ 600 สาขาทั่วโลกค่ะ
ซึ่งสาขาที่ The Mall Lifestore บางกะปิแห่งนี้นะเป็นสาขาที่ 5 ในประเทศไทย
เฮ้ย
รสชาติที่จีนเป็นยังไงรสชาติที่ไทยก็เป็นอย่างนั้นเลย
ชา lover ไปสั่งเลยค่ะไปค่ะไปค่ะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมครับ อ่ะคุณไป เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มายังมายัง ครับ
ได้ค่ะ
ระวังกระเด็นนะคะ
อุ้ยมันกระเด็นเลยเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
วิปครีมของเราจะค่อนข้างฟูค่ะคุณลูกค้า
โอ้โหนี่
โอ้
โอ้ยมันดูนุ่มมันดูเนียนมันดูแน่นมันดูหนึบมันดู
มันเหมือนหิมะอันนี้คือ snowy ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเมนู snowy นะคะ แล้วก็จะโรยด้วยถั่วพีแคนค่ะคุณลูกค้า
อันนี้คือ
ตัวนี้จะมีความกรุบกรอบ แล้วก็มีความเนียนนุ่มของตัว
ครับ
snowy ด้วยค่ะคุณลูกค้าที่เหลือต้องถ่ายได้แล้วค่ะ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ได้ขอบคุณครับเฮ้ยเอาเลยไหมเอาเลยไหม
เร็วๆเดี๋ยวหิมะเราถล่มมาค่ะ
มา อันดับแรกครับคือสีสันมันสวยงามมากเนาะแล้วก็ถ้าให้พูดถึงอันดับแรกก็ต้องพูดถึงเมนูขายดีของเขาก่อนเลยนะก็คือชานมมะลิพรีเมียมที่ผมลองทานอยู่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างอ่ะ
ที่ผมชอบคือว่าเขาใช้ชาใบมะลิสดจากยอดดอยเลยครับมันจะโอ้โหมันจะต้องมีกลิ่นหอมสุดๆแล้วก็แบบใส่ความนัวของนมเข้าไปอีกโอ้โหมันเข้ากันมาก
ค่ะ ของเราคือ recommend เลยอะ
อะไรฮะ
snowy มะลิจะบอกว่าวิปเขาอร่อยมากวิปครีมเขาอะ
อืม อืม
มีกลิ่นมะลิด้วย
อืม
แล้วก็ถั่วเขามีความแบบ
ไม่หรอ
มันๆเค็มๆเฮ้ยมันดีมาก
ครับ มันเข้ากันเนาะอืม
คือแบบว่าชาเขา blend กับดอกไม้อะมันจะแบบมีความหอมเฉพาะตัวเฮ้ยคุณวันนี้มันดีมากอยากให้ทุกคนสั่งอะนะแล้วก็อันนี้คือด้วยความแบบเป็นไทยๆบ้านเรานะคะก็ต้องเป็นนี้ค่ะเป็นชามะลิแล้วก็เป็นสมูทตี้มะม่วงนะคะข้างล่างเขาก็จะเป็นกะทิเป็นสาคูเนาะแล้วก็แบบมีความหวานของหวานเปรี้ยวของมะม่วง
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม อืม
blend เข้ากับความหอมของชามะลิอันนี้ดีมาก
ฮะ นอกจากนั้นก็จะมีนี่ครับชานมมะลิพรีเมียมมัทฉะสำหรับแฟนสาวกชาเขียว
อืม อืมอร่อย
ด้านบนมันคือมัทฉะชีสแบบเข้มข้นเลยชามะลิพรีเมียมมะพร้าวก็เป็นชามะลิกับมะพร้าว
มะลิกัน อ่า
แบบพรีเมียม
หุย
อันนี้ก็จะมีมะพร้าวครับจะมีความแบบ หวานความหอมของมะพร้าวอยู่ใครที่ชอบชามะลินะครับยิ่งเป็นชามะลิแบบพรีเมียมนะพลาดไม่ได้ครับร้านนี้ครับ Molly Tea นะครับอยู่ที่ศูนย์การค้า The Mall Lifestore บางกะปินะครับชั้น
ค่ะ
G ครับแวะมาเลยครับ
เอาเป็นว่าระหว่างที่เราสองคนไปทำคอนเทนต์นะคะแล้วก็มีสาระดีๆจากโรงพยาบาลรามคำแหงมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ฮะ อืม
โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังในเด็กเกิดขึ้นจากอะไร สาเหตุเป็นจากอะไรบ้าง และการรักษามีวิธีใดบ้าง วันนี้หมอมีคำตอบค่ะ โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังในเด็ก คือโรคผิวหนังอักเสบชนิดหนึ่งค่ะ มักมีอาการเป็นๆหายๆเรื้อรัง พบได้บ่อยในเด็กเล็ก แต่ก็สามารถพบได้ในผู้ใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ จะมีลักษณะเป็นผื่นแดงอักเสบที่บริเวณคอ ข้อพับแขน และขาได้ นอกจากนี้บางครั้งอาจจะพบเป็นลักษณะของตุ่มน้ำใส แตกออกเป็นน้ำเหลืองเยิ้มๆและมีอาการคันมากด้วยค่ะสำหรับสาเหตุของโรคอาจเกิดจากการถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ นอกจากนี้ยังเกิดจากสารก่อภูมิแพ้ภายนอกด้วย อย่างเช่น สารก่อภูมิแพ้อากาศ รวมถึงอาหารบางชนิด เช่น ไข่ นมวัว ถั่วแป้งสาลีสำหรับการวินิจฉัยนะคะ โดยปกติแล้วเราจะอาศัยการซักประวัติ และการตรวจร่างกายเป็นหลักค่ะ ดังนั้นถ้าผู้ป่วยมีประวัติผื่นผิวหนังอักเสบเรื้อรัง ร่วมกับมีประวัติภูมิแพ้ในครอบครัว แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะคะ การตรวจจะมี 2 วิธีใหญ่ ๆ ด้วยกันค่ะ วิธีแรกก็คือการตรวจทางผิวหนัง เช่น การสะกิดผิวหนัง หรือการแปะสารก่อภูมิแพ้ที่ผิวหนังค่ะสำหรับวิธีที่ 2 ก็คือการเจาะเลือดเพื่อหาสารก่อภูมิแพ้ เป้าหมายหลักเลยก็คือเราต้องการให้โรคสงบค่ะ แล้วก็ให้เกิดอาการของผื่นกำเริบน้อยที่สุด ดังนั้นบางครั้งเราอาจจำเป็นที่จะต้องใช้ยาทาในกลุ่มพวกกลุ่มสเตียรอยด์การเลือกสเตียรอยด์สำหรับเด็กเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ เนื่องจากว่าผู้ป่วยเด็กมีลักษณะผิวที่บาง ดังนั้นจึงอาจเกิดผลข้างเคียงได้ง่าย แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยยังมียาตัวเลือกอื่น ๆ อีกมากมาย เช่นกลุ่ม calcineurin inhibitor แล้วก็ยาบางชนิดที่ไม่มีสเตียรอยด์ค่ะ ซึ่งจะให้ความปลอดภัยกว่า นอกจากยาทาแล้ว ถ้าผู้ป่วยมีอาการคัน เราอาจจะพิจารณาให้ยารับประทานร่วมด้วย แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการแคะแกะเกานะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อของพวกแบคทีเรียแทรกซ้อนได้ค่ะ
ขอขอบคุณแพทย์หญิงวรรักษ์ ภานุมาศรัศมี กุมารแพทย์โรคผิวหนังในเด็ก ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย ปลากระป๋องสามแจ๋ว เปรี้ยวปากเจอนี่ชวนมาเช็คอินที่ร้านอาหารไทยเปิดใหม่ในซอยลาดพร้าว 48 แยก 16 ค่ะ กับคอนเซปต์เก๋ๆอาหารไทยสไตล์ French Table กับวลีเลิศๆที่ว่าไม่ไทยไม่ทำ ทางร้านจะนำวัตถุดิบท้องถิ่นของไทยมาใช้รังสรรค์เมนูให้เกิดคุณค่ามากที่สุด ฟังแค่นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เชฟกบ
สวัสัดีครับ
บเชฟสวัสดี
สวัสดีค่
พี่เต๋อพี่จอยสวัสดีครับ
ครับเชฟกบ
ะ
สวัสดีครับ
นั่นเอง
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านอาณาเขตเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ เห็นบอกว่ามีวลีเด็ดด้วยคือไม่ไทยไม่ทำครับ
ถูกต้อง ไม่ไทยไม่ทำก็คือถ้าไม่ใช่วัตถุดิบไทยเนี่ยเราไม่ทำ
อุ้ย
อ่า
แต่ว่า
ครับ
เราไม่ได้จำกัดความคิดสร้างสรรค์
อืม
หรือว่าเทคนิคต่างๆที่เราเอามาใช้
แต่ว่าตอนนี้เห็นวางอยู่แล้วสองจานค่ะเชฟคือเมนูอะไรยังไงคะ
ครับ ดูดี ดูดี
แอบดูได้ไหมอ่ะ อันนี้คือเป็นแบบ feel อะไร appetizer ป่ะคะ
ใช่ครับก็ทางร้านจะเสิร์ฟเป็น3คอร์สนะครับ
โอ
ก็จะมีของทานเล่นตอนแรกนะครับมี
้ ครับ
main course
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีขนมหวานตอนสุดท้าย
ค่ะ feel แบบว่าที่นี่แบบมันคือรู้สึกว่าเวลาเข้ามาแล้วอะค่ะเหมือนมาทานข้าวบ้านเพื่อน
อืม
ประมาณนั้นเลยเพราะว่า
ก็เลยเหมือนดีไซน์ให้แบบเหมือนเราสามารถมองเห็นการทำการอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ เราอยากให้มี connection ระหว่าง kitchen กับ dining room มากขึ้น
ระวังขโมยสูตรนะวันนี้
ชอบอ่ะ
เชิญเลยครับ
ได้เหรอคะให้กันเข้าครัวเลยดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวคุณ
เฮ้ยพี่คะพี่เจ๊บอกว่าได้
รู้จักคำว่าอาณาเขตไหม มาเยอะมาก
มาแล้วครับของว่าง2เมนูครับ
ขอบคุณมากค่ะแนะนำเลยค่ะเชฟ
ขอบคุณมากครับ
ตัวนี้นะครับเห็ดก้อนครับคล้ายๆปาเต้เห็ด
เห็ด
ครับ
อ่า
แต่ว่ามันจะมีความ light กว่าปาเต้ทั่วไปนะครับอันนี้แนะนำให้ทานกับมีข้าวเกรียบข้าวตังแล้วก็กรือโป๊ะนะ
อ่า
ครับ
ครับกรือโป๊ะคือตัวยาวๆครับจะเป็นข้าวเกรียบปลาของทางใต้กรือโป๊ะนี่
ตัวอย่างนี้
number one เลยครับตอนนี้ใช่ครับ
เหรอครับ ผมน่าจะยังไม่เคยทานเลยนะกรือโป๊ะ
เป็นเห็ดที่เหมือนมีกลิ่นแบบปาเต้มากๆเลยอ่ะเชฟทำอร่อยจริงๆ อันนี้คือใช่ป่ะมันมีความเหมือนปาเต้แบบ
เฮ้ย เอออร่อยอ่ะ
ที่เป็นตับหรืออะไรแต่จริงๆเป็นเห็ดอ่ะเป็นคอร์สนี่คือเช่นยังไงบ้างคะเชฟสมมติปกติมาปาปะคือ appetizer คือสิ่งนี้
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
สมมติว่าใช่ครับมาสิ่งมี
กับอะไร
appetizer จะมี2 แบบเป็นปา
เป็นปาเต้ ค่ะ
ครับ
เต้แล้วก็เป็นหอยอันดามันคั่วสาโทนะครับก็จะเป็นหอยจากภูเก็ตที่เราเอามาคั่วกับสาโท
ค่ะ
แล้วก็เรายำใส่พวกตะไคร้หอมแล้วก็ต้นหอมนะครับส่วนซอสนี่เป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านครับ
อ๋อ
แล้วต่อไปล่ะคะหลังจาก appetizer สอง
อร่อย อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ก็หลังจาก appetizer 2จานนะครับก็
จาน
main course นะครับจะเสิร์ฟเป็นสำรับ บางทีลูกค้ามาจำนวนคนไม่เท่ากันคือสมมุติมา2ท่านก็จะ
อ่า
อ๋อ
ได้อาหารสมมติเช่น7อย่างนะครับมา 3ท่านก็อาจจะได้เพิ่มขึ้น1อย่าง4 ท่านก็ได้เพิ่มขึ้น1อย่างแต่อย่างวันนี้กรณีพิเศษของพี่จอยพี่เต๋อก็จะมีผม
ค่ะ อ่า ค่ะ
add on เป็นตัวนี้มาให้นะครับเป็นยำมังคุดกะปิเคยคั่วแล้วก็เป็นหมูกรอบแกงชะมวง
นี่คือ อ๋อ
ที่อันนี้4ท่านถึงจะได้นี่3ท่านถึงจะได้
อ๋อเข้า
อ่า
ประมาณนั้น
ใจละอืมโอ้โหเยี่ยม
คราวนี้มาถึงเมนูน้ำพริกกะปิคุณทำไมคะอันนี้ของเราพิเศษยังไงคะ
เอาลองสิ
น้ำพริกกะปินะครับจะเสิร์ฟกับผัก4แบบนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็จะมีผักสดผักต้มผักดองแล้วผักทอดนะครับอันนี้คือปลาโอครับ
ครับ โอ้ย
อ่า
ก็จะนำปลาโอมาเคี่ยวประมาณวันหนึ่งนะครับให้มันมีรสเค็มคล้ายๆปลาทูแล้วก็ค่อยไปย่างกับฟาง
อืม
อุ้ย
ปลาโอเขาเนื้อแน่นมากเลยอ่ะคือเชฟผ่านกรรมวิธียังไม่ได้เหมือนปลาโอปกติอ่ะรสชาติแบบน้ำพริกกะปิก็คือดีมาก
อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
เมนูต่อไปเลยนะครับก็ตัวนี้ครับเป็นปลาดุกย่างน้ำปลาหวานนะครับ
ครับเชฟ ครับอืม
ก็ปลาดุกเรา
อืม
dry age 2 วันนะครับความพิเศษของน้ำปลาหวานเนี่ยคือเราเอาส่วนหัวส่วนก้างของปลาดุกนะครับมา
ครับ
ค่ะ
ย่างให้หอมแล้วก็มาเคี่ยวกับน้ำปลาหวานครับมันก็จะมี depth ของflavor ขึ้น
เนื้อปลาดุกมันนุ่มมากเลยแล้วมันมีรสชาติหอมๆด้วยนะ เออผมมีก้างระเวิงมาก
ก็จะทานง่าย
ปลาดุกอร่อยมากเลยอ่ะด้วยความที่เชฟเอาไปทำ
เลย
diet ใช่ไหมคะเขาไม่ได้เหมือนเนื้อปลา
ใช่ครับ
เออ
ดุกทั่วๆไปอ่ะทั้งกลิ่นทั้งตัว texture ต่อเลยค่ะเชฟ
จานต่อไปนะครับยำมังคุดกะปิเคยคั่วนะครับตัวนี้ไฮไลท์มังคุดจากจันทบุรีเป็นมังคุดออร์แกนิกนะครับแล้วก็กะปิก็เคยมาจากระนองครับ
ครับ อืม
แล้วเวลาแบบเชฟ create เมนูอะเชฟเอาไอเดียอะไรมาจากไหนอะคะ
ครับ
ก็เราก็จะดูว่าฤดูนั้นมีอะไรที่ดี
อืม
มีอะไรที่แบบเป็นไฮไลท์ของฤดูเราก็จะเอาตรงนั้นนะครับมาคิดเมนูถ้าตัวต่อ
อืม
ดีมาก
ไปนะครับเป็นหมูกรอบแกงชะมวงครับ
ต่อค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็ค่อนข้าง straightforward ถ้าเรากินแกงชะมวงปกติเนี่ยมันก็จะเป็นหมูทั่วไปใช่ไหมแต่ว่า
อืมขอบคุณครับ
ค่ะ
พอมันมีความกรอบเข้ามาผมรู้สึกว่ามันสนุกมากขึ้น
คุณจอย ครับ
อ่า
อื ม
หมูกรอบกรอบมากอ่ะ
อืม อืม
ชอบแกงชะมวงค่ะว่าเชฟจะแบบนำด้วยเหมือนแบบความเปรี้ยวๆของใบชะมวงมัน
อืม
ใช่
ตัดเลี่ยนกับหมูกรอบแล้วมันไม่ได้หวานอ่ะ
อร่อย พอแบบน้ำมันแบบไม่ได้เยอะนะกลิ่นรสชาติมันงวดงวดเข้มข้นเนาะ
ใช่ใช่
อืมอร่อย
ซึ่งดีมากเลยครับ
ก็จานต่อไปนะครับปลากระป๋องซาวข้าวปุ้นครับ
อืม
ตัวนี้นะครับเริ่มจากเราพริกแกงใต้เนี่ยไปผัดให้หอม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ตามด้วยพริกกะเหรี่ยงตำแล้วก็เครื่องต้มยำพอหอมแล้วเนี่ยครับเราเติมน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำเปล่าลงไปนะ
ค่ะ
อืม
ครับจากนั้
ค่ะ
โอ้โห
นนะครับเราก็จะนำปลากระป๋องสามแจ่วเนี่ยครับ
ครับ
เทลงไป
ฮะ
ในน้ำรวมทั้งกับซอสมะเขือเทศด้วยเลยแล้วก็เสิร์ฟกับข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีน
อืม
ขออนุญาตเทเลย
ครับ ได้เลยครับ
ค่ะ
เฮ้ยต้องเบิ้ลอีกสักหนึ่งคำ
คือไม่คิดว่าซอสมะเขือเทศกับปลาร้าพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันมากเลยนะคะพอเราทานแบบว่าไปคือมันมีปลากระป๋องคือจะบอกว่าปลาสลิดเขาแบบชิ้นใหญ่นะคะแล้วเนื้อปลาแน่น
ครับ
ครับ
กัดไปแบบเต็มปากเต็มคำมากอ่ะ
แล้วตรงเนื้อปลามันจะมีความฉ่ำของซอสมะเขือเทศเข้มข้นอยู่ในเนื้อปลาเลยอะครับพอทานกับพวกแบบน้ำปลาร้าอะไรเงี้ยมันเข้ากันมากดี
อืม
ตัวนี้คือ number one เหมือนกันคือหลายคนชอบข้างล่างจะเป็นผัดสามฉุน
อืม ครับ
ก็จะมีสตอนะครับ
กระเทียมโทนนะคะ
มีกระเทียมโทน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีชะอม
อ๋อชะอม
อืม
ใช่ข้างล่างก็จะออกหวานๆหน่อย ข้างบนจะออกเค็มๆให้
ค่ะ
อืม
ทานรวมกัน
ครับ
ก็คือคลุกอย่างนี้ถูกแล้วเนาะเชฟ
ใช่แล้วครับแล้วก็จะมีความกรอบของใบผักบุ้ง
อ๋อต้องรวมกันเลย
เป็นผัดสามฉุนที่แบบรสชาติกลมกล่อมอ่ะ
อุ้ยดีจัง
ดีมากเลยค่ะแล้วก็เออชอบมากกว่าวุ้นเส้นอีกอ่ะมันมี texture ความกรุบกรอบของผักบุ้งอ่ะ
อืม ครับ เวลามันทานกับข้าวแล้วมันเหมาะกว่าเป็นวุ้นเส้นอ่ะ
เมนู signature ของทางร้านครับกุ้งชาวบ้านครับ
กุ้งชาวบ้านเหรอฮะ
อืม
ใช่ครับอาจจะเคยได้ยินว่ากุ้งชาววังเป็นการเล่นคำแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเหมือนกันเท่าไหร่แค่หน้าตาคล้ายๆกันซอสเนี่ยครับทำมาจากพริกหลายๆชนิดของประเทศเราเราอยากไฮไลท์ความไทยนี่ว่าแบบมีพริกมี
เอาให้หน่อยนะ โอ้ ครับ
พริกชี้ฟ้าพริกกะเหรี่ยงพริก
อุ้ย
ขี้หนูพริกจินดาเลยครับเราจับมายำกันในซอสนี้
อุ้ยฟังดูแซ่บนะ
แต่ว่าไม่เผ็ดอย่างที่คิด
อันดับแรกเลยที่รู้สึกคือกุ้งอ่ะย่างมาได้หอมมากแล้วคือด้วยความที่พริกหลายชนิดอ่ะมันมีความหอมของพริกแต่ละอย่างอ่ะแล้วเป็นความเปรี้ยวที่กำลังดีอร่อยมากจริง
อืม อืมแล้ววันนี้นะครับทางรายการของเรานะครับก็ขอมอบ gift set ปลากระป๋องสามแจ่วนะครับปลาซาดีนตัวใหญ่เนื้อแน่นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับไปให้กับทางร้านเพื่อสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆให้กับพวกเราด้วยครับ
ครับ
นี่ครับเชฟ โอ้โหอร่อยมาก
เชฟฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ขอฝากร้านอาณาเขตนะครับร้านอยู่ซอยลาดพร้าว 48 แยก 16 นะครับโทรจองหรือว่า
ครับ
LINE แอดอาณาเขตได้เลยครับร้านปิดทุกวันจันทร์และอังคารครับผม
อืมครับ
ค่ะแนะนำให้โทรมาจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะเพราะว่าเชฟจะได้เตรียมของนะคะรับรองว่ามาทานแล้วจะมีความสุขเหมือนมาทานข้าวบ้านเพื่อนที่มันอร่อยมากๆค่ะ
อืม
สัปดาห์หน้าตามเปรี้ยวปากไปฟินกับ 2 ร้านของดีน่าอีส เริ่มด้วยร้านซีฟู้ดน้องใหม่ไฮไลท์ข้าวขยำทะเลใจ สดฟินมากๆ แล้วไปต่อกับร้านอาหารจีนการันตีมิชลิน 8 ปีซ้อน รออร่อยได้เลยนะคะ